หอมตะไคร้หอมข่า พริกไทยคั่ว เดี๋ยวเราจะหมักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาไปนึ่งให้สุกนะคะ เมื่อวานจะเป็นไข่ต้ม วันนี้ขอเป็นเต้าหู้ปลาแผ่น มีกระเจี๊ยบ มี มะเขือเปราะฟักทอง แล้วก็ กวางตุ้ง สดชื่น ได้กินผักสดชื่นมาก